สวัสดีนะคะ อากาศร้อนๆก็มาพบเจอกันแล้วในช่องเหรียญของรักของหวงที่นำเหรียญเก่าๆแก่ๆมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ เพราะว่าเหรียญใหม่หาไม่ได้นะคะ ไม่มีก็เลยนำเหรียญเก่ามา ถึงวันนี้พาลูกมานอนอยู่กันตัวนึงนะคะ ตัวนี้อากาศร้อนๆเอ็นดูมันนะคะ พามันมานอนลงคลิปกันเอ็นดูมัน ถึงเหรียญที่นำมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ เป็นเหรียญที่นำมาให้รับชมในลักษณะที่เก่าเลยนะคะ แต่ว่าก็ไม่ที่ทำพรือนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถจะไปหาเหรียญใหม่ได้ทันเลยนะคะ ก็ลงเหรียญเก่าไป เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่ผลิตขึ้นในกรณีพิเศษนะคะ ราคาก็ 1 บาท พ.ศ. ที่เขียนไว้ ก็เขียนไว้ว่า พ.ศ. 2521 นะคะ เลข 21 นี่เหมือนเลข 3 นะคะ แต่ถ้าส่องดูกับแว่นขยายจะเป็น พ.ศ. 2521 นะคะ ซึ่งถ้าดูผิวเผินเหมือนกับ 23 นะคะ ไม่ใช่นะคะ พ.ศ. 2521 ด้านซ้ายมือเขียนไว้ว่าประเทศไทย ตรงกลางก็มีพระพักตร์ของพ่อหลวง ร.9 กับพระราชินีนะคะ ถึงเขียนไว้ที่ด้านโน้นอีกทีนะคะ เดี๋ยวค่อยพลิกดูด้านหลังอีกทีนะคะ นี่ก็เป็นกรณีพิเศษที่สร้างขึ้นเนื่องในโอกาสสำคัญนะคะ โอกาสสำคัญที่สร้างขึ้นนี่ก็คือการแข่งขันกีฬานะคะ ซึ่งหลายๆ ท่านก็มีเหรียญนี้อยู่แล้ว เขาเขียนบอกไว้ว่าราคา 1 บาท แบงกอก 1978 นะคะ ตรงนี้ แล้วก็มีสัญลักษณ์รัศมีพระอาทิตย์นะคะ รัศมีจ้าอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เขียนไว้ว่าเอเชียนเกมนะคะ อ่านภาษาอังกฤษไม่เก่ง แต่ก็พอจะอ่านออกนะคะ เอเชียนเกม แสดงว่าเป็นการผลิตขึ้นเนื่องในโอกาสพิเศษ คือการแข่งกีฬาเอเชียนเกม นี่รูปเหรียญก็สวยงามนะคะ ไม่ใช่ไม่สวย แต่ว่ามันจะมีรอยสกปรก เพราะว่าเป็นเหรียญเก่าเลยนะคะ เรามาดูอีกเหรียญนะคะ เหรียญนี้นำมาให้ชมคู่จะได้ไม่เบื่อนะคะ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่มีพระมหากษัตริย์สองพระองค์นะคะ เทิดพระเกียรติสองพระองค์ เขียนไว้ว่า รัชกาลที่ 5 นะคะ นี่คือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว นี่เขียนไว้ตรงนี้รัชกาลที่ 5 ด้านนี้ก็เขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะ ทรงเทิดพระเกียรติรัชกาลที่ 5 กับรัชกาลที่ 9 นะคะ เหรียญนี้เดี๋ยวจะพลิกให้ดูด้านหลังนะคะ ว่าเป็นภาพอะไรนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นภาพ นะคะ มีพระราชาพระมหากษัตริย์ทรงช้างอยู่นะคะ ตรงกลางนี่เป็นช้าง แล้วก็เขียนไว้ว่ากรุงเทพมหานคร กรุงเทพมหานคร แล้วเขียนไว้ที่รอบเหรียญนี้นะคะว่า 100 ปีโรงพยาบาลกลาง สำนักการแพทย์นะคะ 100 ปีโรงพยาบาลกลาง โรงพยาบาลกลาง สำนักการแพทย์ พูดผิดพูดถูกขออภัยด้วยนะคะ ราคาก็ 10 บาทนะคะ ที่ข้างหลังตรงนี้เขียนไว้ว่า 10 บาทนะคะ แล้วก็รัชกาลที่ 5 กับรัชกาลที่ 9 อยู่ด้านหน้าเลยนะคะ ไว้ให้ชัดๆ ตะกี้ข้างหลังตรงนี้ก็เขียนไว้ว่า ประเทศไทยนะคะ อันนี้เห็นชัดอยู่ว่าประเทศไทย 100 ปีโรงพยาบาลกลาง สำนักการแพทย์ แล้วก็ราคา 10 บาทประเทศไทยนะคะ ตรงกลางก็จะมีรูปช้างนะคะ เหมือนว่าพระราชากำลังทรงช้างนะคะ กรุงเทพมหานคร ก็สวยงามทั้งสองเหรียญนะคะ ถ้าใครมีก็เก็บไว้ ไม่ใช่หาง่ายแล้วนะคะ ถ้าว่าเกิดคนที่ว่าไม่ได้เก็บไว้ทีก็จะหายากนะ ตอนนี้ยกเว้นว่าเอาเบี้ย แล้วก็ไปซื้อในร้านดังๆ ก็จะมีขายมั้งคะ ก็ไม่ทราบเหมือนกัน สำหรับวันนี้ก็เล่ลูกสักทีก่อนนะ ลูกนอนอยู่ นี่เป็นลูกของรักของหวงนะคะ นอนอยู่ในดูนะคะ ก็คงจะมีกันแล้วนะคะ 1 บาท 2521 เอเชียนเกมนะคะ ต่อไปอันนี้ 100 ปีโรงพยาบาลกลางสำนักการแพทย์ ราคา 10 บาท รัชกาลที่ 5 กับรัชกาลที่ 9 นะคะ เทิดพระเกียรติรัชกาลที่ 5 กับรัชกาลที่ 9 สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ พูดผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขี้คร้านแก้ใหม่เลยนะคะ แต่ว่าลงคลิปไปแล้วก็ปล่อยไปเลย สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ